ครับ
ในวันที่สี่อะฮะในการอภิปรายคุณคุณพิธาอภิปรายในทำนองที่ว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า แล้วก็มีสสก้าวไกลหลายคนก็พูดโพสต์โซเชียลในทำนองเดียวกันเช่นคุณวิโรจน์คุณเพชรแม้กระทั่งรองประธานสภาครับคุณปฏิพัฒน์ที่ไม่ได้อยู่ในพรรคแล้วเนี่ยแปลว่าอารมณ์ของสสในพรรคมันไปในทิศทางเดียวกับที่คุณพิธาอภิปรายหรือเปล่าครับว่ากังวลว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพิธาตอบด้วยเดี๋ยวให้คุณพิธาตอบ นะอ่ะเชิญครับ
ไม่ไม่เลยครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการทำงานที่อยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดวันนั้นเป็นการอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งห้าสองก็อภิปรายไปอย่างนั้นอย่างที่บอกว่ามันเสียดายศรัทธาประชาชนเสียดายโอกาสของประเทศที่จริงๆแล้วมันสามารถทำอะไรได้เยอะมากกับ เจ็ดเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีทั้งการสรุปการสะสางข้อเท็จจริงข้อมูลเพื่อให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็ได้เสนอแนะไปแล้วว่ามันน่าจะถึงเวลาที่จะต้องปรับครม.ตอนนี้นะครับเพื่อที่จะได้เอาคนที่ มีประสิทธิภาพออกแล้วคนที่มีประสิทธิภาพเข้าเพื่อที่จะให้ สมรรถภาพของรัฐบาลเนี่ยมันตามความท้าทายของประเทศได้ทันเนาะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟป่าที่ยังไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ยังไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่โตช้าที่สุดในอาเซียนรองจากเมียนมาอย่างที่ World Bank เพิ่งพูดมาอะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องปรับหมดเรื่องการศึกษาอะไรก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีทั้งสิ่งที่เห็นด้วยอย่างสสโรมกับรัฐมนตรีดีอีอย่างเช่นสสครูจวงกับรัฐมนตรีช่วยการศึกษารัฐมนตรีต่างประเทศก็ตอบได้ดีมันก็ตามเนื้อผ้าตรงไปตรงมาเท่านั้นเองแต่ว่า ของเราก็ทำงานตามหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วก็สู้คดีอย่างเต็มที่ก็อย่างที่หัวหน้าชัยธวัฒน์พูดเมื่อกี้ว่ารายละเอียดมันเยอะมันคนละมาตรามันคนกฎหมายนะครับเราก็คงต้องดูรายละเอียดแล้วก็ดูว่าเราต้องใช้สิทธิ์ในการขอขยายแล้วก็ขอสิทธิ์ในการไต่สวนเพื่อที่จะต่อสู้คดีอย่างเหมาะสมเพราะอันนี้มันโทษหนักกว่าคราวที่แล้วเยอะนะโทษคราวที่แล้วเนี่ยมันแค่มีเอาไว้ที่จะปรามป้องกันถูกไหมครับอันนั้นเรายังมีสิทธิ์ได้ไต่สวนเลยแต่คราวนี้เนี่ยมันถึงขนาดกระทั่งแบบยุบพรรคประหารชีวิตทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันก็ควรที่จะให้สิทธิ์ในการขยายอย่างละเอียดแล้วก็ให้ต่อสู้อย่างเต็มที่มันจะได้หมดข้อกล่าวหาแล้วก็เราก็คงคิดว่า ถ้าดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วหัวหน้าชัยธวัฒน์เห็นด้วยก็คงต้องใช้สิทธิ์ทั้งขยายแล้วก็ขอสิทธิ์ในการไต่สวนสู้คดีเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าคนละมาตราแล้วก็เนื้อหาคนละแบบรายละเอียดก็คนละแบบมันก็คงจะเอาจากคดีเดิมแล้วมาคิดว่าคดีใหม่จะจะเป็นเหมือนเดิมแบบในตอนนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ
คือหลายคนมองว่าคำวินิจฉัยที่มันระบุมาซอกก่อนบ่อนทำลายตรงนี้หมายความว่ามันเป็นสารตั้งต้นเพื่อนำไปสู่ตรงนี้พรรคมองยังไง
ก็มองว่ามันกฎหมายเนี่ยมันมีหลายมาตราแล้วก็สัดส่วนทางกฎหมายนะครับ ภาษาต่างประเทศใช้คำว่า proportional proportionality of law นะครับเผื่อมีสื่อต่างประเทศอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูครับว่ากฎหมายมาตรานั้นมีเจตนารมณ์อย่างไรมีไว้ป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำก็สัดส่วนหนึ่งถ้าเป็นอันที่จะต้องถึงกระทั่งประหัตประหารทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่งเนี่ยมันกระทบกับไม่ใช่แค่พรรคผมนะมันกระทบกับระบบประชาธิปไตยทั้งหมดถูกไหมมันฝ่ายค้านก็เป็นส่วนสำคัญอย่างนี้เนี่ยผมก็คิดว่าต้องใช้ดุลพินิจคนละน้ำหนักคนละรูปแบบกับกับคราวที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่มันมี คำวินิจฉัยแบบเดิมมามันก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักของของโทษเนี่ยมันต้องเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยัง มีเวลาในการที่จะทำคำต่อสู้คำชี้แจงทางทางกฎหมายไปนะครับแล้วในส่วนของเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวอะไรคำตอบที่ดีที่สุดที่จะให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนกับสมาชิกพรรคที่เราจะประชุมในวันนี้ก็คือการทำงานครับ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าเราจิตใจทุรนทุรายหรือกังวลเนี่ยมันคงทำงานได้ไม่เหมือนอย่างที่อภิปรายหนึ่งห้าสองในสองวันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสสทั้งคนที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ก้าวไกล หนึ่งจุดศูนย์ หรือก้าวไกล สองจุดศูนย์ ผมก็คิดว่าเขาอภิปรายได้อย่างเต็มที่แล้วก็ชกสุดมาทั้งทั้งหมด